นะครับ พอคุณชัยวัฒน์ไปแตะต้อง นะครับที่ดินสปกสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็มีคำสั่งจากปปชนะครับออกมาดำเนินคดีกับคุณชัยวัฒน์ทันที มันทำให้เห็นว่า เห็นไหมครับว่าขบวนการของ การแตะต้องนะครับ นะขบวนการที่มีการ บุกรุกป่าเรื่องเงียบเขาใหญ่ครับสปกสปกโคราชเนี่ยครับ มี backup อยู่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับสำนักงานปฏิรูปนะครับเกษตรกรรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ นะครับบุคคลพวกนี้นะครับนะ ไม่มีความเกรงกลัวกฎหมายของสปกโคราชเนื่องจากว่ามี backup ระดับประเทศให้การสนับสนุนแล้วก็หนุนหลังอยู่นะครับนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยประเทศครับ การยึดพื้นที่ป่าของสปกโคราช สี่จุดศูนย์หนึ่ง ในการออกปักหมุดนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องเก่าในอดีตที่มีการทำมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ นะเป็นไม่ว่าจะเป็นป่าทับลานนะครับนะหรือจะเป็นป่าเขาใหญ่กระบวนการเหล่านี้ ก็มีการทำงานนะกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ถูกย้ายไปสักพักหนึ่งก็ถูกย้ายกลับโดยที่ไม่มีความผิดแต่อย่างใด มันเป็นการปาหี่ของนักการเมืองระดับประเทศที่มีการนะครับสนับสนุนนะครับข้าราชการหน่วยงานของสปกโคราชเนี่ยนะครับก่อกรรมทำเข็นนะครับแล้วก็ทำผิดกฎหมายในการบุกรุกป่าในการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนมาอย่างยาวนานนะครับ พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศครับวันนี้ หากเราไม่ นะครับออกไปปกป้องนะครับผืนป่านะ โดยกรมอุทยาน นะครับนายทุนก็จะเข้าไปยึดครองนะครับพื้นที่ป่าของเขาใหญ่ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลนะครับเพราะว่า ถ้าสามารถเปลี่ยนจากสปกสี่จุดศูนย์หนึ่งไปเป็นโฉนดได้นะครับผลประโยชน์จะตกอยู่กับนายทุนจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับนะ อย่างที่บอกครับว่า เรื่องนี้ เราต้องให้กำลังใจนะครับ นะเจ้าที่หน่วยงานของกรมอุทยานโดยเฉพาะคุณชัยวัฒน์นะครับ พอคุณชัยวัฒน์ไปแตะต้อง นะครับที่ดินสปกสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็มีคำสั่งจากปปชนะครับออกมาดำเนินคดีกับคุณชัยวัฒน์ทันที มันทำให้เห็นว่า เห็นไหมครับว่าขบวนการของ การแตะต้องนะครับ นะขบวนการที่มีการ บุกรุกป่าเขาใหญ่นะครับมีอำนาจขนาดไหน นะ ดูมาตั้งนานนะครับไม่มีการชี้มูลความผิดคุณชัยวัฒน์ หลังจากไปแตะต้องป่า เขาใหญ่เรื่องสปกโคราชนะครับ ไม่ถึงสองวัน สู่ปปช ชี้มูลความผิดนะครับ ส่งเรื่องไปที่หน่วยงานราชการเพื่อจะให้คุณชัยวัฒน์ถูกให้ออกจากราชการเหมือนเก่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ พี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับ เรา จะทำอย่างไรกับหน่วยงานขององค์กรอิสระที่ไม่เป็นอิสระทุกวันนี้นะครับนะ ทุกวันนี้ปปชนะครับ นะ ไต่สวนแล้วก็เงียบ ไต่สวนแล้วก็เงียบไต่สวนแล้วก็เงียบนะครับ อำนาจของปปชนะ อ้างว่ามีคดีนับหมื่นล้านไอ้นับนับหมื่นคดีนะครับแต่ละปีนะ มีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอกับ การร้องเรียนของการทุจริตประพฤติมิชอบของในวงราชการ แต่พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศครับ คิดดูสิครับว่าตัวเองทำไม่ไหว แทนที่จะส่งกลับมาให้กับพนักงานสอบสวนผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นปปปหรือโรงพักต่างๆนะครับกลับไม่ส่ง กลับเอาเรื่องไปดองไว้กลับเอาเรื่องไปซ่อนไว้ วันดีคืนดีกลับมาหยิบเอามาใช้ในเกมการเมืองก็ดี มาใช้ในการ นะครับ เล่นงานคนที่นะครับที่ รับใช้บ้านเมืองที่ทำเรื่องของความถูกต้อง นะครับในการ ทำดีเพื่อสังคมทำดีเพื่อประเทศชาติ นะครับ ในการปฏิรูปประเทศครับนับวันยิ่งถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆครับ นับวันนับวันตอนนี้คือ ปัญหาของ ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมูเถื่อนเรื่องไก่เถื่อนเรื่องเนื้อเถื่อน นะครับเรื่องการบุกรุก สองสปกโคราชสี่ศูนย์หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ จะโยนความผิดให้กับ สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้น ถ้ามีคนตรวจสอบเราได้ก็มีคนที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษเราได้ก็มีการดำเนินคดีเราได้ฟ้องร้องเราได้เรายินดีเข้าสู่กระบวนการที่ทำให้ตรวจสอบให้มีการสู้กันในศาลทุกคดีเราสู้กันนะครับนะโดยที่เราไม่มีการร้องขอความเมตตานะครับนะ พี่น้องประชาชนคนในประเทศคิดดูสิครับว่า วันนี้ นะ สังคมตำรวจ กำลังเกิดปัญหาอย่างใหญ่หลวง วันนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ มันไม่ได้มีการที่เรียกว่าการเตะตัดขา หรือการที่ ยัดข้อหา บุคคลใดบุคคลหนึ่ง พี่น้องประชาชนคนในประเทศคิดดูสิครับว่า ผมถูกกลุ่มตำรวจกลุ่มหนึ่ง ฟ้องผมมาเจ็ดคดีนะครับ ฟ้องผมมาเจ็ดคดีนะ เจ็ดคดีเนี่ยที่ศาลอาญารัชดาหกคดี ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้หนึ่งคดี เจ็ดคดีที่ผมถูกฟ้องร้องมาเนี่ย เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ นะครับนะ ผมอยากจะเล่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศฟังว่า ผมเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ นายตำรวจระดับผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ นะครับ พวกเหล่านี้ถูกผมดำเนินคดี ที่เป็นแก๊งเครือข่ายของตำรวจ ที่มีการพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ระดับประเทศ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า จากข้อมูลเชิงลึกที่ผมได้มีการดำเนินการมา ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมา อย่างที่ผมเคยเรียนพี่น้องประชาชนว่า สู้ครั้งนี้เป็นสู้ศึกครั้งสุดท้ายของผม นะอีกไม่เกินสองปีผมก็ยุติบทบาทนะครับต่อสังคมแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย อาจจะเล่าสู่กันฟังว่า เราเหมือนกับการตั้งด่านด่านหนึ่ง ที่มีผู้ต้องหาเนี่ยนะครับกระทำผิดกฎหมายเนี่ยนะครับนะ ที่เกี่ยวข้องกับ เงินสกปรกเขาเรียกเงินดำแล้วกันนะครับสมมติเป็นเงินดำแล้วกัน นะครับ ปรากฏว่าวิ่งผ่านมาถึงด่านเนี่ย นะครับ มีคนหลบหนีไปได้อยู่ห้าคน นะ แล้วก็มีคนถูกจับได้ที่ด่านนะครับพร้อมของกลางเนี่ยนะ จำนวน อยู่ประมาณสัก มากกว่าแปดคน ตำรวจก็มีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ทำการสืบสวนสอบสวน ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เป็นตัวหลักเนี่ยถูกจับพร้อมกับ ของกลางทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น บัญชีที่เกี่ยวข้องกับเงินสีเทาดำ นะแล้วก็โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับ พวกที่ทำผิดกฎหมายในวงการพนัน แล้วก็บัญชีนะครับถ้าเราจะบอกว่าบัญชีม้า เดี๋ยวตำรวจพวกนี้มันก็จะไปสู้อีกว่าเฮ้ย คุณบอกว่าผมรับเงินจากบัญชีม้าได้ยังไง บัญชีที่คุณเอามาบอกว่าผมรับเงินจากบัญชีม้าเนี่ย ผมไม่เห็นมีม้าสักตัวเลย เพราะพวกนี้เวลาไปสู้ในศาลเนี่ย บางทีจะศรีธนญชัยนะครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศ พวกตำรวจพวกนี้หัวหมอ เวลาไปขึ้นศาลเนี่ยมันจะบอกเลยว่า ไหนครับไหนบัญชีที่มีม้า ม้าอยู่ไหนครับ ผมเห็นได้มีบัญชีธนาคารอย่างเดียวไม่มีบัญชีม้าเลย พวกนี้มันจะสู้ว่ามันไม่ใช่บัญชีม้าเพราะว่าไม่มีม้าสักตัว มีแต่บัญชีธนาคาร พี่น้องประชาชนคนไทยได้คิดดูสิครับว่า พวกตำรวจพวกนี้ที่มันทำผิดกฎหมายเนี่ย เวลามันไปคนตรวจสอบคนอื่น มันจะบอกเลยว่า หลักฐานชัด นะหลักฐานชัด ต้องให้ออกจากราชการก่อน นะหรือต้อง ออกหมายจับ ต้องไปคุมขังต้องเอาตำรวจไปจับ ต้องไปออกหมายจับเดี๋ยวนี้ ต้องไปออกหมายจับเดี๋ยวนี้และต้องจับไม่ได้ภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้เป็นอย่างช้า ไอ้นี่คือกระบวนการยุติธรรมที่ คนพวกนี้เคยปฏิบัติมานะคนพวกนี้ปฏิบัติมา ผิดถูกไม่รู้หรอกกูมั่วไว้ก่อน นะเพราะกูขาด ยู วี นะไอ้คนพวกนี้เนี่ยไม่มี ยู วี หน้าตาไม่มี ยู วี เพราะว่า ต้องการแสง นะครับต้องการแสงนะ ต้องการแสงทำคดีอะไรแล้วแต่ ต้องหาแสง กลัวตัวเองไม่มีผลงานกลัวตัวเองไม่ดัง <coughs> จ้างสื่อคนหนึ่ง ปั่นข่าว พี่น้องประชาชนคนในประเทศ สื่อมีสามประเภท ยกตัวอย่างให้พี่น้องประชาชนฟัง สื่อที่มีคุณธรรม สื่อที่มีจรรยาบรรณวิชาชีพของสื่อ เขาเรียกว่าสื่อมืออาชีพ สื่อพวกนี้น่าเคารพยกย่อง มีความเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ในฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะและสื่อพวกนี้ไม่รับเงินใต้โต๊ะ ไม่รับเงินดำไม่รับเงินค่าจ้าง เสนอข่าวด้วยความเที่ยงธรรมเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาสื่อพวกนี้เขาเรียกว่าสื่อมืออาชีพทำตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สื่อประเภทที่สองก็คือว่าสื่อรับจ้าง สื่อรับจ้างนี่คือ รับจ้างเขียนข่าว รับจ้างเต้าข่าว รับจ้าง ทำข่าวโจมตีคนอื่น อันนี้เขาเรียกสื่อรับจ้าง สื่อประเภทที่สามก็คือว่า ไม่ได้มีอาชีพเป็นสื่อ แต่มีอาชีพเป็นเขาเรียกสื่อผี พวกนี้คือจะมีกล้องหนึ่งตัว นะครับจะไปถือส่องตามบ่อน จะไปถือตามสถานบันเทิง จะถือไปตามที่อโคจร